โอเค
นี่ไงตอนนี้สั่นไหวไปหมดแล้วต้องเชิญอะไรดีงามมาพูดคุย
อ่าโอ
โอเค
กัน
เคโอเคโอเค
โอเค
ใครมาใครมา
โอเค น้องไอซ์ณัฐรัตน์นพรัตน์ตยาพรค่ะ
พี่ไอติม
สวัสดีครับ
พี่ไอติม
ดีจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับฮารุกะ
อ้าวอ้าว water walk
เป็นฮารุกะเวอร์ชันเวอร์ชันนักมวยครับ
อ๋อนักมวย นักมวย
ทำไม
เขาทรายเงี้ยเหรอเขาทราย
น้องทักทายพี่ได้แรงมากน้องทักทายพี่ได้แรงมาก
เธอคิดว่าฉันแรงแล้วพี่กอฟแรงแล้ว
เออนี่
พี่ไอติมมาแรงกว่า
คือนี่เตรียมเตรียมน้องไอซ์เตรียมมาตั้งแต่รออยู่นี้แล้ว
คือสังเกตมาว่าบุคลิกเป็นยังไงก็เหมาะ
เออ
แต่นี้ยังไม่เคยเข้าค่ายมวยนะคะถ้าค่ายไหนสนใจก็เรียกได้เนาะ
เออเหรอฮะ เออ
อ่ะขายขายปลีน่องก่อนดูซิว่าเตะแรงเตะหนักนี่แน่นอน
นี่ขนหน้าแข้งขึ้นแล้วนะครับฮารุกะ
เดี๋ยวต้องไปแว็กซ์หน่อยอุ้ยพอเถอะบางทีก็อายเนาะ
โอ้โห โอ้ยตายสะเทือนใจอ่ะ
โดนอย่างนี้ทุกอาทิตย์โดนถ่ายทุกอาทิตย์
เออพี่โดนตลอดเลยพี่ก้อง
อ๋อเหรอ เออเออเอาเอาน้องไอน้องไอแนะนำตัว
อ่ามาคุยแขกรับเชิญดีกว่า
ค่ะค่ะ
ก่อนชื่อเสียงเรียงนามว่าไงจ๊ะ
อ้าว
สวัสดีครับชื่อไอณัฐรัตน์ครับผม
ครับ ครับผม
เออรับบทเป็น
เป็นพี่ไอติมครับ
พี่ติม
อืม
นี่ดูในเรื่องไม่เห็นเขานะ
ใช่
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นเขาเลยเขาเล่นตอนไหนเหรอ
ต้องดูจนจบ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องไอซ์เนี่ยจะมาในแบบว่าตอนท้ายๆเรื่องก็คือเป็นไดอารี่ของฮารุกะจัง
ใช่ครับ
อืม
อืมเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าคุณมาแค่ตอนท้ายแต่ว่ากระแสคุณดีเกินแบบนักแสดงท่านอื่นๆเยอะมาก
จริงเหรอครับ
จริงค่ะเรารอดูแต่ฮารุกะจังกับแบบไอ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 
จับได้แล้วค่ะคนที่แบบดูไม่ดูซีรีส์เต็มอะค่ะคนนี้ค่ะ
จริงๆแบบว่า
ไม่เหมือนกล้องเลยกล้องดูซีรีส์ตั้งแต่ต้นจนจบ ดูตั้งแต่มารีแล้วก็ดูพี่ไอติมต่อด้วยแต่เอาจริงๆกับเรื่องพี่ไอติมก่อน
นี่นี่แข่งกันเลียไอติมเหรอหรือผมลุกออกไปก่อนเลยก็ได้
ตอน ไม่ พูดถึงเฉยๆ
เอาเหรอเหรอโอเคอ๋อโอเคโอเค
อ่าละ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 
คือตอนแรกที่ดูตอนแรกวันแรกแล้วมีพี่ไอติมอ่ะเราก็นึกว่าเป็นแบบพิเศษตอนเดียวอะไรอย่างนี้ไง
เออ อ๋อ
แต่พอตอนสองตอนสามมา
คือซ้ำมาเรื่อยๆอ๋อ
ก็แบบเนื้อเรื่องต่อเนื่องแล้วก็อุ้ยตายแล้วมันเป็น side story ของฮารุกะดีนะแต่พอหันไปเห็นเธอฉันรับไม่ได้จริงด้วยโปรดฉันจะกลับไปดูน้องตัวจริงฮารุกะเขาเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง
ยิ่งเหมือนนะเราว่าเราเหมือนนะเราว่าเราเหมือนในระดับหนึ่งเลยอ่ะ
เออไม่แต่ว่าเขาบอกน้องไอซ์น้องไอซ์ทำงานที่เกาหลีมาก่อน
ใช่
ใช่ครับ
ทำอะไรที่นู่นคะ
เอาเหรอครับทำอะไร
ก็เป็นนายแบบครับทำงานที่เกาหลีครับ
เป็นนายแบบเลย
โอ้นาย
ใช่ครับ
อุ้ยไม่ธรรมดา
เออ
นี่สนใจนางแบบสักคนไหมคะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละโลกเราต้องการคนแบบนี้แหละ
ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงดี
คุณต้องต้องการไปทำไมอะ
อ้าว
คือนายแบบต้องมีความกล้าก่อนนี่มี
อ้าว
เออ
แล้วครับมี
อ๋อ
อ๋อนี่ความกล้าแล้ว
ความกล้าแล้วครับผม
มีความกล้า
โอเค
อ๋อแต่แต่แบบเออเก๋ๆเดี๋ยวไปคู่กันเลยเนี่ยเดี๋ยวเล่มหน้าให้ถ่ายคู่
ใช่
เอ้าแล้วน้องไอซ์อ๋อนี่มีภาพมี
กัน
ใช่อุ้ยดีจังภาพนี้
portfolio ให้ดูด้วยโอ้โห
นี่ก็ถ่ายที่ที่เกาหลีครับ
อืม
โอ้นี่เหมือนคนเกาหลีเลยอ่ะ
นี่เดิน
แล้ว
แต่
จริงจั
โอ้โห
แต่ไอไม่ใช่คนเกาหลีถูกป่ะ
ง
ไม่ใช่ฮะคนไทยแท้ครับ
ไทยแท้เนาะ
เอ้าเหรอโอ้โห แล้วคิดยังไงถึงกลับมาอยู่ในซีรีส์มารีเนี่ย นี่ดูได้นี่ดูชีวิตดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่นี่นี่
พี่พี่ซีรีส์มารีเราก็ไม่ได้เลวร้ายมั้งมันก็ดังอยู่
ใช่เดี๋ยวอาจารย์ยิ่งส่งอาจารย์ยิ่งส่ง
อู้นี่รักแมวด้วยนะโหเป็นอย่างนี้จิตใจดีเลยเป็นผู้ชายรักแมว
นี่นี่ก็เล่นนี่ก็เล่น เออแล้วเขาติดต่อมายังไงล่ะถึงได้มาเล่น่
ใช่ใช
คือจริงๆผมก็เอออยากเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับผม
ลองแสดงดูบ้างก็เลยเออได้มีโอกาสติดต่อเข้ามาก็รับเล่นดูครับ
อ๋อ
อ
อืมแล้วเป็นืไงติดใจเลยไหม
ม
ชอบครับโดยรวมชอบมากครับชอบงานแสดงครับ
อ๋อแต่ว่าตอนอ่อนนิดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ก็เป็นเหมือนไปลองดูก่อนว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืมแล้วพอเป็นไงแล้วจริงๆออกนิดเดียวแต่ว่าทุกคนกระแสมาแบบพึบพับคนนี้ใครเหรอเป็นนายแบบเกาหลีหรือเปล่าทำไมดีจัง
ใช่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 
เออ
เลยอะไรยังไง
อืม
คือเดี๋ยวนี้เดินไปไหนก็มีแต่คนทักเอ้ยพี่ติมพี่ติมในไอจีก็มาเมนเออพี่ไอติมพี่ไอติมอะไร
อ๋อ
อื
อย่างเงี้ยก็
อืม
ม
ดีใจรู้สึกดีใจครับ
อืม
นี่พูดไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ฉันจับพลังได้ว่าเธอปลื้มปริ่มมาก
เดี๋ยวเราเราถามหน่อยแล้วตอนทำงานที่เกาหลีนี่คือไงเรา
ครับ
วิธีการทำงานที่เกาหลีเป็นไงบ้างอะตอนที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ย
ก็ ผมพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ก่อนอย่างแรกพูดภาษาอังกฤษแล้วก็คนเกาหลีค่อนข้างจะจริงจัง
ครับ อืม ครับ
ก็มีความเป็นมืออาชีพครับ
อืม อ
อืมอืมื
ม
คือกำลังจะบอกว่ากองมาลีนี่ติ๊งต้องไงได้
เป็นประสบการณ์ที่ดี ไม่ไม่ ซีเรียสเหมือนกันแต่เป็นคนเป็นคนไทยพูดภาษาไทยก็เราก็เข้าสื่อสารกันง่าย
อ๋อทำงานง่ายขึ้น
เออ
ใช่ครับ
อืมได้บอกว่าเห็นได้ไปเดินแบบในงาน Seoul Fashion Week ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
เดินมาสองครั้งครับสองครั้ง
อืมซึ่ง Seoul Fashion Week เนี่ยถือว่าเป็นงานเดินแบบที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีเนาะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเป็นคนเดียวด้วยเหรอเนี่ย
ถูกครับ
เป็นคนไทยคนเดียวลูกถ้าเป็นคนเดียวที่เดินจะเหงาไปแล้ว
มันเหนื่อยนะเดินไปเปลี่ยนชุดเดินออกมาเปลี่ยนเรื่อย
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
เดินเดินหลายคนนะเดิน
อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคแล้วเป็น
หลายคน
เป็นคนไทยคนเดียว
แต่ว่าเป็นคนไทยคนเดียว
เอ
นี่เดี๋ยวก่อนนี่นี่ได้
ใช่ครับ
อ
เรียนอนุบาลมาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เอาจริงๆนี่คือแบบ
แล้วอ่ะ
ไม่พี่
ปลอมปลอมไอ้พวกใบ
พอ
การศึกษามาปะ
พอมันกำลังเคลิบเคลิ้มนั่งข้างชายหนุ่มหน้าตาด
อ๋
ี
เมื่อกี้โดนแตะไปแล้วแบบไหนในเธอไปอยู่ที่ไหนมา
อ นั้นนั้นเมไหนไม่ใช่
มานั่งใกล้ๆผมสิครับมานั่งใกล้ๆผม
เออ
อ้าวเธอจะให้เต็มที่เขาชวนแล้วเรามีสิทธิ์แล้วเราไม่ดูน่าเกลียด
เออเออเออ ใกล้บอกใกล้อีกใกล้อีกมาเยอะมาอีกเดี๋ยวมาอีก
อ้าวเดี๋ยวผมเหยียบ
โอ้
ติด
อีก
ยพอเถอะพอเถอะ
เลยนั่งติดเลย
เฮ้ยไม่ต้องเขินหรอกโอกาส
ตอนเนี้ยเอาจริงแอร์สิบเก้าองศาแต่ตอนเนี้ยเหงื่อแตกไปหมดเลยอะ
คืออะไรตื่นเต้นเนี่ยเหรอตื่นเต้นเหรอ
ตอนเนี้ยอยากถอดวิก ใช่
พอดพอดมันขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อืม
อาจจะถามไอต่อ
ยิ่งกว่าเมนเฮลอ่ะพี่
คือไอดูแล้วอาจจะอาจจะตกใจแต่ว่าอยากให้ไอพูดถึงเอมมี่ตัวจริงหน่อยเพราะว่าเล่นคู่กันตลอดสำหรับเอมมี่
ค่ะ อ่าอ่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ที่เล่นเป็นฮารุกะจางเอมมี่เป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
เอมมี่นี่ก็ผมเจอครั้งแรกก็คือจะเดินอยู่ในกองแล้วก็ พูดอยู่คนเดียว
อืม
ผมก็ทำอะไรพูดคนเดียว
อืม
อืม
ผมก็ไปถามเขาบอกว่าคือเขาเนี่ยสคริปต์เขาเนี่ยค่อนข้างยาวเขาต้องนั่งท่องบทท่องบทอะไรอย่างเงี้ยก็เออแล้วก็ตัวจริงก็จะเสียงไม่ได้เหมือนในในตัวในในตัวฮารุกะ
อืมนั่งท่องอืม อืม
ใช
อืม
ก็ต้องแบ่บมีเสียงที่แบบดัดขึ้นมา
อืม
เสียง
อะไรเงี้ย
ตัวจริง
สอง
เสียง
ตัวจริง
เสียงสอง
ยังไงนะ
น้องเสียง
เสียงสองเสี
เสียงยังไงเสียงยังไง
ต่ำ
ยงไงนะฮะ
ให้เจฮารุกะจังเป็นคนน่ารักฮารุกะจังเป็นใช่
เนี่ยดูสิเทียบกันสิ
เฮ้ยต่อยได้ต่อยเลยต่อยต่อยตอนนี้ต่อยเลยต่อยต่อยไปเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยจริงเหรอเนี่ย
สองสอง
ทำไมทำร้ายพี่อย่างนี้
หูย
ไม่แต่ตอนนั้นที่น้องเอมี่เขามาเป็นแขกรับเชิญเขาบอกตัวตัวจริงเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้
อ่า ใช่เขาเป็น
ใช
ใช่ครับ
เลยใช่ไหม่
คนแบบว่า
คือเปลี่ยน character ไปเลยฮะ
เออซึ่งจริงจริงๆเขาเป็นคนไงข้างนอกพอพักกล้องพักกองอะไรอย่างนี้
เออ
ผมเห็นเขาก็จะหลับตลอดเวลาครับ
อ่ะแล้วแล้วแล้ว
คือตอนหนึ่งเวลาหลับ
เออเออ
เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็หลับ
เออ
แล้วตัวจริงตัวจริงไอซ์ล่ะเหมือนพี่ไอติมในเรื่อง
ทำงานหนัก
เออ
เปล่า หล่อๆ เท่ๆ ยิ้มโปรย
โอ้โห
นี่
เสน่ห์ฮะ
โอ้โห
นี่เลียไอติมอีกแล้ว
เนี่ย
นี่ ก็เขาอินเขา happy อ่าเป็นไงตัวจริงเราเหมือนไหม
อ๋อ
จะนิ่งกว่าครับ
อืม
คือจะนิ่งกว่าพี่ติมคือจะเจอใครก็จะยิ้มเจอฮา
อืม
อืม
รุกะก็ยิ้มเจอพี่มดก็ยิ้มคือเจอใครก็ยิ้มหมดก็จะนิ่งกว่าหน่อยหนึ่งครับ
อืม อืมอืม อืม
อืมแล้วเขาบอกว่าต้องเจอมาดามมดด้วย แล้วก็ไอซ์เนี่ยรู้จักกับมาดามมดมาก่อน ไปรู้จักกันตอนไหนยังไงคะทำไมไม่รู้จักกับพี่ก่อน
ใช่ คือรู้จักมาก่อนคือติดตามผลงานพี่มดอยู่แล้วครับก็
อ๋
อ๋อ
รู้จักเขา
อืม
อ
แล้วชอบไหมดูวรรณมดเนี่ย
ชอบฮะฮาครับฮาสนุกสนุก
อ๋อชอบความฮา
อืม
ก็ตอนผมเข้าฉากกับพี่มดนะครับคือ
คนนี้ก็ อ่า
สมมติที่เป็นพี่มดผมเข้าฉากกับพี่มด
เฮ้ยไอ้นู่นเป็นไอ้มดดีกว่าพี่ไม่น่าไม่น่าใกล้มดว่ะไอ้นู่นแล้วกัน
โอเคสมมติเป็นพี่มด
อ่า
ค่ะ
เข้าฉากผมก็ต้องแบบคือต้องมองทะลุผ่านออกไปคือห้ามมอง
อ๋อคือต้องมองใส่หูอย่างเงี้ยเห
ใส่
อ๋อ
รอ
หูไป
มองหน้าไม่ได้
มองหน้าไม่ได้ขนตาขยับแล้วก็จะขำอะไรหลุดขำอะไรอย่างเงี้ยต้องมองทะลุออก
เอออ๋อเออเออ
เออ
ไปอย่างเงี้ย
เออเหมือนทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยไม่กล้ามองหน้ามดตรง
ใช่ไม่กล้ามองอ่ะไม่กล้ามอง
แต่พี่มองหน้าได้นะ พี่รู้ว่า
ขนลุกเลยพี่
เออข้ามไปบทต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ๆเอาแขกเชิญกลุ่มต่อไปเลยนะนี่เคลียร์เลยใช่ไหม
ได้ค่ะอ่ะแล้วร่วมงานกับพี่โอที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเป็นยังไงบ้างร่วมงานยากง่ายหรือว่ายังไงมากน้อยแค่ไหนจ๊ะ
อ่ะ อืม
ตอนแรกเจอพี่โอก็รู้สึกว่าพี่โอเนี่ยต้องดุแน่ๆเลยคือเขา
ค่ะ
เพราะ
อืม
จะนิ่ง
อะไรอ่ะ
เขานิ่งแล้วเขาก็แบบ
ผมอ่ะผมหัว
พี่กอฟรุ่นน้องเรารุ่นน้องเรา
แบบ เขาก็จะนิ่งแล้วก็จะ
อ่า
ค่อนข้างซีเรียสกับการทำงานก็เลยรู้สึก
ค่ะ
อ่า
ว่าเขาต้องดุแน่
ครับผม
อืม
แต่พอผมเข้าฉากก็เออได้ได้คุยกับเขาเขาก็แบบ
อืม
สอนเฮ้ยเข้าอย่างนี้นะเพราะเขารู้ผมเล่นเล่นซีรีส์ครั้งแรกก็เลยแบบเอออย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้ก็สอนดูเออดูใจดีดูแบบ
อืม ครับ อืม อืม อืมเหมือนลุงใจดีใช่ไหม
แล้วก็เป็นคนเป็น เป็นพี่ใจดีอะพี่ใจดี
อ๋อพี่ใจดีโอเคโอเคโอเค
โดนไม่โดน
แล้วแล้วพอพอมาเล่นแล้วติดใจการแสดงไหมเทียบกับงานเดินแบบที่ผ่านมา
ติดใจครับติดใจ คือมันเป็นศาสตร์ที่คล้ายๆกันแต่งานแสดงจะละเอียดกว่าก็สนุกดีครับ
ครับ อืม โหแล้วอย่างนี้ติดใจการแสดงแล้วยังกลับไปเดินแบบปะหรือว่าจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวมีการแสดงให้เราดูต่อไป
ก็มีงานแสดงแล้วก็มีงานยังมีงานเดินแบบถ่ายแบบอยู่ยังยังรักษาเอาไว้อยู่
อืม
อืมได้หมดอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออแล้วนอกเหนือจากแบบเนี้ยไอ ไดอารี่ของฮารุกะจังยังเดี๋ยวจะมีอะไรอื่นๆมาให้ติดตามเร็วๆนี้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวมีงานแน่นอนครับเดี๋ยวมีครับ แต่ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม
นี่เอฟ ซีนะนี่จะสมัครเป็น
อืม
จะเป็นเอฟ
ถาม
ซี
ถามไอ้หน่อยสิบอกได้ไหมว่าตอนจบคู่นี้จะเป็นยังไงอ่ะ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้จริง
แรง ฉันก็ไม่ได้อ่านบทด้วยไงตรงซีรีส์ฮารุกะอะ
ๆต้องไปติดตามดูกันเอาเองครับ
ก็เดี๋ยวรอดูไปสิแหม
อยากรู้ก่อนไม่ใช่หรอ
ก็ skip ข้ามไปเลยไปดูแค่ตอนท้ายเหมยพอดอ่ะ
มันยังไม่อ๋อ เราดูจนจบสิพี่
อ๋อโอเคโอเค
อ๋ออยากดูผลงานตัว
เออ
โอเค
เองด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อเออว่าเขาเล่นด้วยนี่หว่าลืมไปเล่นเป็นอาจารย์เฮ้ยผมดูแล้วนะ
อืม
เหรอ
เออดูถึงตอนคุณเล่นอ่ะ
ตอนไหน
ที่คุณเคลิ้มไปไปกินเอออะไรนะแล้วคุณก็
กินน้ำกินน้ำกบ
อืม
เคลิ้มนั้นคุณน่าจะไม่รับค่าตัวเลยล่ะผมดูทรงแล้วอ่ะ
โอ้แรงสุดไม่ใช่ละ
อืม
คุยกับน้องต่อ
อ๋อเหรอโอเค
อ่าอ่าอ่าแล้วถ่ายทำกับคนอื่นเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากการออกกองถ่ายในครั้งนี้คะ
อืม
ก็ได้รู้ว่าทุกคนทำงานกันเครียดแล้วก็จริงจริงจังกับการทำงานมากแล้วก็ หลังกองเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเอ้ยทีมงานเยอะขนาดไหนคือทีมงานเยอะมากคนแน่นมากแล้วในกองคือ
อืม
คือทุกคนจะ ไม่รู้จักชื่อผมนะคือจะเรียกว่าพี่ติมพี่ติมพี่ติมผมก็บอกเอ้ยพี่ผมชื่อไอซ์ครับพี่ผมชื่อไอซ์ครับพี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ผมชื่อไอซ์ครับพี่ครับผมชื่อไอซ์ครับอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แล้วก็เออสนุกดีฮะสนุกดี
อืมแล้วทุกคนทุกวันนี้ทุกคนก็ยังเรียกไอซ์
ก็ยังเรียกพี่ไอติมอยู่ครับ
เรียกพี่ติมเราก็เรียกเราก็เรียกพี่ติม
<laughs> บอกไปไหนก็ยังเรียกพี่ไอติมอยู่
อ๋อ
ไป meeting มาด้วยเป็นยังไงบรรยากาศ
อืม
เออ
meeting ที่เจอ
พี่ก็ไปด้วยเจอเจอ
เออเป็นไงบ้าง
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
สนุกสนุกครับสนุกทุกคนแบบดูแบบเออเฮฮาดูแบบมีความสุขกับการทำงานแล้วก็พองานออกไปคนเห็นคนชมก็รู้สึกดีใจ
เป็นไงบ้าง อืม อืม
อื
ดีใจ
ม
โอเคก็เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าบทสรุปของพี่ไอติมนะกับน้องฮารุกะนะ
นี่ไปดู อี พี แปดมาแล้วไปแอบดูมาแล้วนะพี่
ทำไม
spoil
ไม่ spoil จะไม่เล่าให้ใครฟังแต่แอบยิ้มกรุ้มกริ่ม
ฉันรอดูพรุ่งนี้ฉันรอดูพรุ่งนี้
น่ารักนะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องไอซ์ฝากซีรีส์
เออ
ใช่ค่ะ
หน่อยละกันนะครับอ่ะเชิญ
ฝาก Instagram ฝาก Twitter ฝาก Facebook ฝากอะไรฝากได้หมดเลยนะคะแต่ถ้าฝากตัวมาฝากที่พี่เนาะ
อืม <laughs> น้องหันควับเลย
นี่
น้องหัน
จังหวะดี
เออ
ฟับ
มากจ้ะ
นี่ได้ทุกอย่างนี่ได้ทุกอย่างพูดจริงๆ
งั้นก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องมาลีเพื่อนรักพลังพิสดารด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์นะครับสี่ทุ่มช่อง GTH On Air ครับ
อืม
เออไหมน่ารัก
แล้วก็
ความรักของผมกับฮารุกะจะเป็นยังไงก็ติดตามกันครับ
ใช่ บางคนแบบดูปุ๊บจบเบรกปุ๊บรีบปิดนี้
อย่าเพิ่งเปลี่ยนต้องดูพี่ติมตอนท้าย
อย่าเพิ่งปิดนะมันมีมันมีมันมี
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับ
ก่อน
ไดอารี่ของฮารุกะนะรอดูติดตามยาวๆตลกมาก
เออ นี่ชอบจริงมุ้งมิ้งฟุ้งฟริงน่ารักมาก
คนนี้ออกมาทีไรจะต้องมีเอฟเฟกต์วิ่งวุ้งวังตลอดเวลา
มันใช่แล้วมันใช่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อินไงอิน
เบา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 หน่อยนี่ว่าแต่เขาคุณก็เบานิดนึง
แต่ยิ่งสุขอินมาก
เอาแล้วอาจารย์ยิ่งสุขได้เข้าฉากเดียวกันกับ
ไม่ได้ไงไม่มี
อ๋
ไม่มีไม่
เลย
อ
ได้กินไอติมเขาหรอก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวซื้อกินเองได้
อ๋อ
โอเค
เอ
โอเคโอเค
โอเคอ่ะ
อจ้ะ
อ่ะ
ตอนนี้ขอบคุณไอซ์ด้วยละกันที่มาพูดคุยกับเราเนอะยังไงเดี๋ยวฝากติดตามผลงานของไอซ์แล้วว่าเดี๋ยวได้เห็นอีกเยอะแยะแน่นอนนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเรามีข่าวคราวของน้องไอซ์มาฝากทุกคนแน่นอนนะคะ
โอ
คร
ยังไงวันนี้ก็ต้
เค
ับ
องขอบคุณน้องไอซ์นะคะขอบคุณครั
ขอบคุณครับแล้วก็ติดตามมารีกันเนาะติดตามเรื่องราวของพี่ติมกับฮารุกะนะจ๊ะ
บ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะพักเบรกนะคะแล้วเบรกหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
โอเค พี่ยงมาแล้วพี่ยงมาแล้ว
Dig it.